ถ้าคุณมีอาการปวดหลังอยู่ให้เลี่ยง 3 ท่านี้โดยเด็ดขาดนะครับ จริงๆแล้วในคนที่มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขานะครับ ไม่รู้ว่าการออกกำลังกายที่ผิด หรือการใช้ชีวิตประจำวันที่ผิดๆเนี่ยอาจจะทำให้อาการปวดสะโพกร้าวลงขาของเราเนี่ยมันเป็นมากขึ้นได้นะครับ วันนี้ผมเลือกท่าเด็ดๆที่จะทำให้มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขามาให้ทุกคนดูนะครับ ท่าที่1ครับคือการก้มยกของลงไปตรงๆ แล้วก็ยกของที่หนักเกินไปนะครับ มันจะทำให้กล้ามเนื้อที่หลังเนี่ยทำงานหนัก หรือบางครั้งถ้ากล้ามเนื้อไม่ค่อยทำงาน ก็จะทำให้หมอนรองกระดูกมันแตกและปลิ้นได้เลยนะครับท่าที่2ครับก็คือการที่เราออกกำลังกายโดยการซิทอัพแบบนี้ครับอาจจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานหนักเกินไปแล้วก็บาดเจ็บได้ง่ายนะครับท่าที่3ครับคือการออกกำลังกายแบบการโยนของหนักๆแบบนี้นะมันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานหนักเกินไป หรือการใช้ชีวิตประจำวันที่โยนแบบนี้หนักๆมากๆ ก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ครับไม่ใช่ว่าเราไม่สามารถจะออกกำลังกายท่าพวกนี้ได้นะครับแต่มันยังไม่ถึงเฟสในการที่เราจะมาทำท่าพวกนี้ได้ ดังนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าจะต้องทำแบบไหนให้กดติดตามไว้นะครับ แล้วคอมเมนต์บอกหน่อยครับว่ามีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาแบบไหน และเดี๋ยวผมจะมาสอนเฟสต่างๆ ที่สำคัญของเรากัน